สวัสดีจ้า มาพบพ้อกับจุ๋มพาโชค มื้อนี้จุ๋มพาโชคสิพาพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้อง มาสำรวจ ท่านจะเอิ้นว่าบ้านร้างก็ได้จ้ะ หรือว่าสถานที่ปฏิบัติธรรมที่ร้างไปแล้วก็ได้จ้ะ มื้อนี้จุ๋มก็สิพาพ่อพ่อแม่มาสำรวจ สถานที่ปฏิบัติธรรมร้างกลางป่าเด้อจ้ะ มาพ่อพ่อแม่แม่มาเริ่มต้นสำรวจกันได้เลยจ้า โอ้ย มาเฮากันจังไดน้อเบิ่งรอบนอกก่อนนะจ๊ะเนาะ ขออนุญาตด้วยจ้า นี่คือรอบนอกนะจ๊ะ เสียงหมาค่ะ เฮากะหอนต้อนรับ พาพ่อพ่อแม่แม่สำรวจรอบนอกก่อนนะจ๊ะ เพิ่นก็สร้างไว้แต่ว่าเพิ่นก็สร้างบ่แล้วแม่จ้ะ นี่จ้ะ รอบหน้าจุ๋มอาจสิพาพ่อพ่อแม่แม่มาขอขนมไทยขนมลาวจากตรงนี้ก็ได้จ้ะ ซึ่งเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมร้าง ค่อยๆย่างกันเนาะจ้ะเด้อ โอ้ ทางนี้ไปบ่ได้แล้วจ้ะ มูลคัก เพิ่นพยายามที่จะสร้างให้มันแล้ว แต่ว่ามันก็บ่แล้วจ้ะ สำรวจกัน ค่อยๆย่าง ซึ่งมันเป็นทางที่จะยากแหน่จักหน่อยจ้ะ รอบข้างๆก็ไปบ่ได้ พอสำรวจรอบนอกแล้วก็สิได้พาพ่อพ่อแม่แม่ไปสำรวจทางในกันนะจ๊ะ นี่คือภายนอก ถ้าขออนุญาตเข้าไปสำรวจภายในเด้อจ้ะเด้อ พันแต่ได้เข้าไปเลยจ้ะพ่อแม่ ต้อนรับกันอีกแล้ว ถ้าเข้าไปทางในสิบ่หนักหน่วงปานหยังติ จั่งใดมาแล้วก็ขอใจดีสู้เสือเนาะจ้ะเนาะ ได้พาพ่อพ่อแม่แม่เข้าไปเบิ่งทางใน ขออนุญาตเด้อจ้ะเด้อ นี่ก็ยังมีผ้าของเพิ่นหลงเหลืออยู่เนาะจ้ะเนาะ อิหยังเนาะผู้พับผู้พับนี่ อันนี้อิหยังเนาะ เศษซากให้เพิ่น ว่าสิสร้าง นี่จ้ะ ผ้าเพิ่นก็ยังยังอยู่ โอ้ยพอแล้วล่ะจ้ะเด้อลูกหลานมาดีลูกหลานมาดี อยากให้พ่อพ่อแม่แม่ได้เห็น ก้าวบ่ออกแล้วจ้ะพ่อแม่ ก้าวบ่ออกแล้วค่ะ จ้ะ จักแมงอีหยังเนาะจ้ะเนาะบินนำอยู่เนี่ย โอ้สิแม่นเพิ่นเนี่ยนั่นอยากให้เห็นเนาะ มักบ่มักจั่งใดก็คอมเมนต์ มาให้จุ๋มพาโชคได้อ่านในเด้อจ้ะเด้อสิได้ ปรับปรุงตรงใดแก้ไขตรงใด จั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อจ้ะ มักบ่มักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับจุ๋มพาโชค สำหรับคลิปคลิปนี้ จบเพียงแค่นี้ สวัสดีจ้า